ร้อยธรรมคำสอน หลักธรรมเพื่อจรรโลงจิตใจโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม
เรื่องวิธีการบรรลุธรรมให้เร็วที่สุด โอวาทธรรมของพระญาณวิสาลเถระหรือหลวงปู่หาสุภโล โยมได้ถามว่าหลวงปู่ครับผมทำอย่างไรจะบรรลุธรรมได้เร็วที่สุดหลวงปู่ก็ได้กล่าวว่า จะละความอยากบรรลุธรรมของคุณสิ ได้เร็วที่สุดคุณละได้เร็วเท่าไหร่คุณก็จะบรรลุได้เร็วเท่านั้นโยมก็บอกว่าไม่ใช่ครับผมหลวงปู่ผมหมายถึงว่าในการปฏิบัติธรรมวิธีการปฏิบัติของสายใดเป็นวิธีลัดให้เราบรรลุธรรมได้ง่ายและเร็วที่สุด หลวงปู่ก็บอกเออก็อย่างนั้นแหละ แล้วคุณจะรีบไปไหนล่ะหรือทุกวันนี้คุณรีบไม่พอเดินทางก็รีบทำมาหากินก็รีบรีบไปหมดการปฏิบัติธรรมก็รีบคุณดูนี่แล้วท่านก็ยกมือข้างซ้ายท่านขึ้นมากางนิ้วมือทั้งห้านิ้วออกแล้วเริ่มโบกเร็วๆคุณว่าตอนนี้มีกี่นิ้วโยมก็บอกว่าเห็นไม่ชัดครับ หลวงปู่ต้องโบกช้าๆครับผมผมถึงจะเห็นหลวงปู่ก็บอกว่านั่น นี่ไงล่ะ ขนาดคุณยังอยากให้หลวงปู่โบกมือช้าๆเลย โบกมือเร็วๆไม่เห็นนิ้วมือใช่ไหมโบกช้าๆมันถึงจะเห็นชัด การปฏิบัติธรรมนะคุณเอ๋ย มันไม่มีอะไรเร็วได้ดอกรีบทำรีบทำ มันไม่เห็นปัญญานะถึงเห็นมันก็ไม่แจ้งต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่อย่าหยุดเดินทุกวันทำทุกวันภาวนาทุกวัน ขี้เกียจขี้ค้านก็ทำขยันหมั่นเพียรก็ทำอย่าหยุดค่อยเป็นค่อยไป พวกคุณใช้ชีวิตแบบเร่งเร่งรีบรีบจนเคยตัว เคยคิดว่าการพ้นทุกข์นั้นก็รีบได้ยิ่งอยากพวกคุณยิ่งรีบพวกคุณปฏิบัติสุขเอาเผากินธรรมะก็ยิ่งจะหนีห่างพวกคุณออกไปไกลเรื่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆทำ สังเกตไปทุกระยะตั้งสติอย่าขาด อย่าวาดอนาคตอย่าผูกอดีตอย่าอยาก การปฏิบัติธรรมให้เหมือนการเอามือกำนกตัวน้อยๆกำแรงนกก็ตายกำเบานกก็บินหนีกำให้มันพอดีอย่าเบาและอย่าแรง อย่าเร่งอย่ารีบ อย่าอยากมุงหลังคาทั้งๆที่มันไม่ตั้งเสา ยังไม่เทพื้นเทคาน ทานเป็นเหตุชำระกิเลสอย่างหยาบมีศีลเป็นผล ศีล มีเป็นเหตุชำระกิเลสอย่างกลางมีสมาธิเป็นผล สมาธิเป็นเหตุชำระกิเลสอย่างละเอียดมีปัญญาเป็นผล ปัญญาเป็นเหตุรู้รอบในกองสังขารทั้งปวงมีวิมุตติความหลุดพ้นเป็นผล ทำไปตามขั้นตอน อย่าอยากอย่าเร่งอย่ารีบถ้ามันบ่มให้สุกได้อย่างกล้วยอย่างมะม่วงมันก็ดีนั่นสิ แต่ในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไม่มีใครลัดได้ดอก ดูความยากของการปฏิบัตินะมันจะได้ละอยากละความห่วงในโลกอันนั้นแหละคุณ คุณจะได้ไวๆเข้าใจนะ
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ ทั้งปวง